ไหนๆก็ลองดื่มน้ำแปลกๆนั้นเข้าไปแล้ว ยี่หวานแสบคอสุดๆ หัวใจมันเหมือนจะระเบิดออกมาให้ได้ อะไรล่ะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันหัว ถึงมันจะทรมาน แต่มันก็ทำให้เรา ยาฮูตัวใหญ่เท่าเดิมแล้วยาฮูว้า เอ๊ะ นั่นเจ้ากระต่ายนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าเอาอยู่ตรงนั้นมาตลอดเลยนั่นน่ะ
เช้านี้มีเค้กแครอทกินไหมนะ เอ กี่โมงแล้วเอ่ย ว้าสายขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย แย่แล้วแย่แล้ว ต้องรีบแล้วฮึบ ฮึบ อ่าฮึบ
เอ๊ะ มีประตูอยู่ตรงนี้ด้วย เอาละตามไปเลยละกัน ฮึบมมืดจัง มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ ค่อยๆเดินไปแล้วกัน เอ๊ะ นั่นมัน สุดยอด ที่ไหนแล้วเนี่ย
ไม่มีเวลาแล้วไม่มีเวลาแล้วต้องรีบแล้วล่ะ ไอ
ไอ้
ช่วยด้วยท้องฟ้าเต็มไปด้วยแครอท